สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคน วันนี้กลับมาเรียนออนไลน์กับครูเนยในรายวิชาภาษาไทยอีกแล้วนะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ นักเรียนเรียนถึงประวัติผู้แต่งและที่มาของรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพไปแล้ว และในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพนะคะ นักเรียนที่มีหนังสือนะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า หนึ่งร้อยสิบห้า ได้เลยค่ะ นักเรียนจะเห็นว่ารามเกียรติ์ที่เราจะเรียนกันเนี่ย มันมาในรูปแบบของบทประพันธ์ใช่ไหมคะ ซึ่งถ้านักเรียนอยากจะเข้าใจเรื่องราวนะคะ นักเรียนจะต้องอาศัยหลักในการถอดคำประพันธ์ที่ครูเคยสอนไปเมื่อชั่วโมงก่อนๆหน้านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมไปฝึกฝนการถอดคำประพันธ์นะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้เข้าใจเรื่องราวรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพได้อย่างถูกต้องค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเนื้อหากันนะคะ นักเรียนจะต้องรู้จักตัวละครก่อน เราไปเริ่มทำความรู้จักตัวละคร เรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพกันเลยค่ะ ไมยราพ ไมยราพเป็นยักษ์กายสีม่วงอ่อน มีหนึ่งหน้าสองกร เป็นญาติของทศกัณฐ์ และเป็นยักษ์ที่ปกครองเมืองบาดาล มีกล้องยาเป็นอาวุธ เอาไว้เป่าสะกดกองทัพฝ่ายศัตรูให้หลับไหล และยังสามารถถอดดวงใจได้ ไมยราพจึงฝากดวงใจไว้ในแมลงภู่ ซ่อนไว้ที่ยอดเขาตรีกูฏ นางพิรากวน พี่สาวของไมยราพเจ้าเมืองบาดาล หนุมาน หนุมานเป็นลิงเผือกมีกายสีขาวเป็นสีประจำกาย มีขนเป็นเพชร มีเขี้ยวเป็นแก้ว รูปงาม มีนิสัยเจ้าชู้และมีภรรยามาก เมื่อสำแดงฤทธิ์จะมีสีหน้าแปดกร และหาวเป็นดาวเป็นเดือนได้ค่ะ นอกจากนี้ หนุมานยังเป็นบุตรของนางสวาหะ และเป็นบุตรของพระพาย ซึ่งความสามารถของหนุมานนั้นคือเป็นอมตะ หมายถึงเมื่อหนุมานตายแล้วและมีลมพัดผ่านมา หนุมานก็สามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ ทั้งยังเป็นทหารเอกของพระราม สุพรรณมัจฉา สุพรรณมัจฉาเป็นธิดาของทศกัณฐ์กับนางปลา มีรูปโฉมงดงาม ผิวพรรณผ่องเป็นสีทอง มีรูปร่างเป็นปลา เป็นภรรยาของหนุมาน และเป็นมารดาของมัจฉานุ มัจฉานุ มัจฉานุ เป็นบุตรของหนุมานกับนางสุพรรณมัจฉา มีรูปร่างคล้ายกับหนุมาน แต่มีหางเป็นปลาเหมือนนางสุพรรณมัจฉา และยังเป็นบุตรบุญธรรมของไมยราพเจ้าเมืองบาดาล ค่ะ เมื่อนักเรียนทราบถึงตัวละครหลักในเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนเนื้อเรื่องกันเลยค่ะ บัดนั้นมัจฉานุผู้ใจแกล้วกล้า ซึ่งอยู่ในสระคงคา เป็นด่านรักษาชั้นใน ราตรีเที่ยงคืนเคยเที่ยว ลดเลี้ยวกระเวนทางใหญ่ ก็สำแดงแผลงฤทธิ์เกรียงไกรขึ้นไปจากท้องชลธาร จากบทประพันธ์นะคะ ขึ้นต้นด้วยคำว่าบัดนั้นนะคะ นักเรียนคิดว่ามัจฉานุในตอนนี้ เป็นตัวละครหลักหรือตัวละครรองคะ ถ้าเกิดเห็นคำขึ้นต้นว่าบัดนั้นเนี่ย เก่งมากค่ะ เป็นตัวละครรองนะคะ เพราะว่าการแต่งคำประพันธ์กลอนบทละครนะคะ จะขึ้นต้นด้วยสามคำก็คือ เมื่อนั้น บัดนั้น แล้วก็มาจะกล่าวบทไป ซึ่งเมื่อนั้นใช้กับพระมหากษัตริย์หรือตัวละครหลักใช่ไหมคะ บัดนั้นใช้กับตัวละครรอง และมาจะกล่าวบทไปใช้กับการขึ้นต้น เปลี่ยนตอนใหม่ ค่ะ บัดนั้นนะคะ มัจฉานุผู้ใจแกล้วกล้า แสดงว่ามัจฉานุเนี่ยมีใจทำไม อ่ากล้าหาญใช่ไหม ซึ่งอยู่ในสระคงคา นักเรียนรู้จักแม่น้ำคงคาไหมคะ มีใครตอบครูได้บ้างว่าแม่น้ำคงคาอยู่ที่ประเทศอะไร เก่งมากค่ะ ประเทศอินเดียนะคะ เพราะว่าต้นกำเนิดของรามเกียรติ์ก็คือรามายณะของอินเดียนั่นเองค่ะ เป็นด่านรักษาชั้นใน อ่า เขาบอกว่ามัจฉานุเนี่ยที่มีใจกล้าหาญเนี่ยอยู่ในแม่น้ำคงคานะ เออ อยู่ในด่านชั้นในเลย เที่ยงคืนเคยเที่ยว รถเลี้ยวกระเวนทางใหญ่ ก็สำแดงแผลงฤทธิ์เกรียงไกรขึ้นไปจากท้องชลธารนะคะ มีใครตอบครูได้บ้างว่าราตรีเนี่ยแปลว่ากลางวันหรือกลางคืน นักเรียนที่ไม่รู้นะคะ นักเรียนสามารถค้นหาความหมายของคำได้จากอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ เพราะว่านี่คือคำยากใช่ไหม นักเรียนจะต้องหาความหมายของมันใช่ไหม ถ้าเราต้องการที่จะถอดคำประพันธ์ให้ได้นะคะ นี่ครูสอนเรื่องวรรณคดีเรื่องนี้ไปครูก็ทวนหลักการถอดคำประพันธ์ไปด้วยนะคะเนี่ย อ่า ราตรีนะคะ แปลว่ากลางคืน เขาบอกว่ามัจฉานุเนี่ยอยู่ในสระคงคา อยู่ในแม่น้ำคงคาเนี่ย ตอนกลางคืนก็จะเที่ยวเล่นไปทางนู้นที ทางนี้ที อ่า รถเลี้ยวกระเวนทางใหญ่ อ่า กระเวนแปลว่าอะไร ตะเวนนั่นเองนะคะ เที่ยวไปทางนู้น เที่ยวไปทางนี้ ก็สำแดงแผลงฤทธิ์เกรียงไกร สำแดงแผลงฤทธิ์แปลว่าอะไร สำแดงก็แสดงอิทธิฤทธิ์นะคะ ประกาศศักดานั่นเอง ประกาศความว่าข้านี่เก่งนะ ข้ากล้านะ อ่า อ่า ก็สำแดงแผงฤทธิ์เกรียงไกร ขึ้นไปจากท้องชลธาร ชลธารแปลว่าอะไรคะนักเรียน แม่น้ำนั่นเองนะคะ กลางคืนนะคะ มัจฉานุ เดินไปทางนู้นที อุ้ยตรงนั้นก็เบื่อละ เดินไปทางนี้ที อุ้ยทางนี้ก็เคยไปละ อ่า ก็เลยขึ้นมาจากแม่น้ำคงคาเลยใช่ไหมคะ แหมนักเรียนเป็นไง inner ครู มาเต็มใช่ไหม นักเรียนจริงๆวรรณคดีมันไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิดนะคะ นักเรียน นักเรียนจะต้องสนุกไปกับมัน มันก็เหมือนนิทานเรื่องนึงค่ะ แต่ว่ามาในรูปแบบของบทคำประพันธ์ สำหรับครูครูคิดว่าตื่นเต้นดีออก ทำให้เราได้ค้นหาคำศัพท์ใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งมันท้าทายเหมือนการเล่นเกมอะค่ะนักเรียน อ่า เรียนวรรณคดีไทยก็เหมือนเล่นเกมเกมหนึ่งเลยนะคะ ต่อเลยนะคะ ถึงที่ขอบสระก็หยุดอยู่ แลดูไปทั่วทุกสถาน เห็นวานรเผือกผู้อหังการ ล่วงด่านผ่านทางเข้ามา โกรธาขบฟันกระทืบบาท ทำอำนาจออกยืนขวางหน้า แล้วร้องประกาศด้วยวาจา เหวยไอ้พาลาใจฉกรรจ์ ตัวเองมานี่จะไปไหน ไม่กลัวชีวาจะอาสัน องอาจล่วงด่านกุมพัน กูจะหันให้ยับลงกับกร เรามาถอดคำประพันธ์กันนะคะ มาแปลเนื้อเรื่องกัน เขาบอกว่า เมื่อมัจฉานุเนี่ย ขึ้นมาจากแม่น้ำคงคาใช่ไหมมาที่ขอบสระก็คือบนผิวน้ำนั่นเองนักเรียน อ่า มัจฉานุเนี่ยก็มองซ้ายมองขวากวาดสายตาไปทั่วหมดเลย ทั่วทุกสถานเลยนะคะ เห็นวานรเผือกผู้อหังการ เห็นวานรเผือก นักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นใคร วานรเผือกเนี่ย อ่าเก่งมากค่ะนักเรียน หนุมานนั่นเองอ่าตอนนี้มัจฉานุได้เห็นหนุมานแล้วนะ อืมเขาบอกว่าเห็นวานรเผือกผู้อหังการ แสดงว่าหนุมานเนี่ยยืนแบบดูสง่างามดูองอาจ ดูกล้าหาญมากเลยใช่ไหมคะ มัจฉานุมันก็เห็นแล้ว อืมเป็นไงต่อไปคะ ล่วงด่านผ่านทางเข้ามาแสดงว่าหนุมานเนี่ยกำลังฝ่าด่านเข้ามาเลยมาทางมัจฉานุเลย เมื่อมัจฉานุเห็น มัจฉานุก็โกรธาขบฟันกระทืบบาทโมโหมากกัดฟัน กระทืบเท้า ข้าโมโหมากเจ้าเป็นใครเนี่ยอ่าทำอำนาจออกยืนขวางหน้า แล้วร้องประกาศด้วยวาจา เหวยไอ้พาลาใจฉกรรจ์ มัจฉานุก็เลย กล่าวถามออกไปว่า หืมไอ้คนชั่ว เจ้าเป็นใครเนี่ยมัจฉานุนะคะ กล่าวออกไปว่า ตัวเองมานี่จะไปไหน ไม่กลัวชีวาจะอาสัน องอาจล่วงด่านกุมพัน กูจะหันให้ยับลงกับกรแปลว่า ตัวเองเนี่ยจะไปไหนหึจะไปไหนเหรอไอ้เจ้าลิงเผือก ไม่กลัวหรือไง ไม่กลัวตายหรือไง ชีวาจะอาสันชีวาแปลว่าชีวิตนะคะ นักเรียน อาสันแปลว่าตายนะคะ กล้ามากนะกล้าผ่านด่านยักษ์ฝ่าด่านยักษ์มากุมพันนะคะ คือยักษ์นะคะ กูจะหั่นให้ยับลงกับกรกูจะฆ่ามึงเอง กูจะฆ่ามึงให้ตายคามือกูเลย เป็นไงคะ มัจฉานุนะคะ กล่าวกับหนุมานไปแบบนั้น แหม ใครกันแน่นะคะ ที่กล้ามาก ต่อไปนะคะ จะเป็นฝ่ายหนุมานนะคะ กล่าวโต้ตอบกับมัจฉานุไปบ้าง ดูซิจะเป็นอย่างไรนะคะ บัดนั้นคำแหงหนุมานชาญสมร เห็นลิงน้อยขึ้นจากสาคร อวดอ้างฤทธิรอนอหังการ จึงคิดว่าวานรนี้ เหตุใดมีหางเป็นมัจฉา รูปทรงองอาจประหลาดตา ถ้อยคำหยาบช้าทะนงใจ จึงร้องว่าเหวยไอ้ลิงเล็ก จะเจียมตัวว่าเด็กก็หาไม่ มึงอย่าขวางหน้ากูไว้ ถอยไปให้พ้นไอ้สาทาน หมายความประมาณว่า หนุมานชาญสมรเนี่ยเห็นลิงน้อยขึ้นมาจากน้ำใช่ไหมเห็นมาต่อหน้าต่อตาเลยว่ามันมีลิงตัวหนึ่งเนี่ยขึ้นมาจากแม่น้ำ อวดอ้างฤทธิรอนหังการโอ้ยทำเป็นอวดเก่งยืนทำท่า เบ่งอำนาจอะไรแบบนี้จึงคิดว่าไอ้วานรตัวนี้ไอ้ลิงตัวเนี้ย เหตุใดมันถึงมีหางเป็นมัจฉานะมัจฉาแปลว่าอะไรคะนักเรียน อ่ะมีหางเป็นปลาเอ๊ะ เป็นลิงจริงหรือเปล่าหรือเป็นตัวอะไรทำไมมันแปลกๆนะ รูปร่างองอาจประหลาดตาอ่าจะดูว่าสง่างามก็ใช่แต่จะดูว่าเหมือนประหลาดเหมือนตัวประหลาดก็ก็ใช่นะเนี่ยตกลงคือตัวอะไรหนุมานก็ยืนงงอยู่ตรงนั้นนะคะ อ่าถ้อยคำหยาบช้าทะนงใจแต่คำพูดที่ลิงตัวนั้นพูดออกมาเนี่ย เป็นคำพูดที่หยาบช้าเป็นไง ดีหรือไม่ดีคะนักเรียนอ่าเป็นคำที่ไม่ดีเลยแต่ละคำที่มันพูดออกมาเนี่ย จึงร้องว่าเหวยไอ้ลิงเล็กอืมว่าไงลิงเล็ก จะเตรียมตัวว่าเด็กก็หาไม่ ทำไมไม่เจียมตัวเองเป็นเด็กอะทำไมไม่ยอมรับ อุ้ยมึงอย่าขวางหน้ากูไว้อืมเป็นไง หนุมานเริ่มโมโหแล้วมึงเนี่ยอย่าขวางหน้ากูไว้นะ มึงรีบหลบไปเดี๋ยวนี้เลยนะอ่าถอยไปให้พ้นไอ้สาทาน คำว่าสาทานนะคะมันแปลว่า ชั่วช้าหยาบช้านะคะเรียนมึงรีบหลบไปให้พ้นกูเลยกูโมโหมากเลยตอนนี้มึงอย่ามาขวางหน้ากูไว้นะจริงๆครูไม่ได้ต้องการที่จะพูดคำหยาบนะคะนักเรียนแต่ว่ามันเป็นอารมณ์ของบทประพันธ์นะคะเป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนไม่มีใครยอมใครเลยใช่ไหมคะและบทประพันธ์ที่ผ่านมานะคะอยู่ในรสของวรรณคดีรสใดคะนักเรียน เก่งมากค่ะพิโรธวาทังนะคะ และในวันนี้นะคะครูขอสั่งการบ้านนะคะให้นักเรียนนะคะไปถอดคำประพันธ์รามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพที่เหลือนะคะให้หมดนะคะจดบันทึกลงในสมุดนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้ทำความเข้าใจถึงเรื่องราวนะคะและชั่วโมงถัดไปเรามาเจอกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะนักเรียน